สวัสดีครับร้าน Maxcom2 นะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะผมเป็นผล test การ์ดจอนะผมเป็นการ์ดจอ Gigabyte Aorus นะผม NVIDIA GeForce GTX 1070 Ti นะครับผมสามพัดลมนะครับ RGB นะครับตัวนี้แล้วก็เป็น fan stop ด้วยนะครับพัดลมหมุนทั้ง3ตัวนะครับไม่มีคอนไม่มีโยกนะครับผม นะครับ ไฟ RGB ติดปกตินะครับผม เพจหลังนะครับ นะครับทองแดงนะครับ นี่จะเป็น SN แล้วก็รุ่นนะครับ ขาไม่มีบิดงอนะครับของการ์ดจอเสียบเป็น HDMI เข้าหน้าจออยู่นะครับตอนนี้ นะครับเปิดติดปกติ test โดยระบบ Full Mark ด้วยความละเอียด Full HD นะครับ frame rate ที่ได้อยู่ที่ 96 97 บวกลบ1นะครับในความละเอียด Full HD นะครับผม นะครับ ความร้อนอยู่ที่ 67 นะครับองศานะครับผม ผล test ได้แล้วนะครับ สกอร์อยู่ที่ 5,799 นะครับ point นะครับผม frame rate ที่ได้อยู่ที่ 97 frame rate ในความละเอียด Full HD นะครับความร้อนอยู่ที่ 68 องศาในการ test 1ครั้งนะครับ Resolution ของหน้าจอที่ใช้จะเป็น 1920 x 1080 นะครับ นี่นับ GeForce GTX 1070 Ti นะครับ8 GB นะครับ Memory Size Memory Type จะเป็น GDDR5 นะครับ Samsung นี่นะครับ NVIDIA GeForce GTX 1070 Ti ค้นหาด้วย GPU Z นะครับ เปิดติดปกตินะครับ ผ่านนะครับ